ๆที่เกิดขึ้น ทำให้เราเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะ มีชีวิตเหมือนคนอื่นได้ นะครับคือชีวิตมันไม่ค่อยเป็นสุขมันมีแต่สุขเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากไหนฮะนะพวกเรารู้ไหมครับมันเกิดจากไหนคำว่าทุกข์กับสุขเนี่ยมันเกิดจากไหนมันเกิดจากอะไรครับ นะฮะ มันเกิดจากอะไรรู้ไหมฮะ ก็มันเกิดจากความคิดเราไง ถ้าเรามองความทุกข์ให้เป็นสุขมันก็ใช่ความทุกข์ให้เป็นสุขเราเจอปัญหาเขาบอกนี่แหละเป็นความสุขและที่เราจะต้องเผชิญเจอเจอเจอ เจอเจอมาเลยความทุกข์เนี่ยแหละต้องเจอเจอเลยเพราะเราถ้าเราไม่มีทุกข์เราก็ไม่มีสุขเพราะทุกข์มันจะเป็นหนทางให้ทำที่เราสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้แม้กระทั่งสิ่งที่มันมาทำลายจิตใจ แม้กระทั่งเรื่องของคู่รักครองรักอะไรต่างๆก็แล้วแต่ นะครับมันก็ ทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะอะไรครับมีความคิดนะที่เราจะทำให้เราฝ่าฟันไปได้เพราะเราเห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรมธรรมคือความจริงธรรมเนี่ยแปลว่าความจริง ทุกข์คือสิ่งสิ่งที่เหตุเป็นเหตุที่ทนได้ยากทุกข์เนี่ยคือเป็นเหตุที่ทนได้ยาก ใครจะทนทุกข์ได้นี่ก็ถือว่า สุดยอดแล้ว คุณบอกว่ารักเขารักเขามากๆเนี่ยผู้หญิงผู้ชายชอบบอกผู้หญิงว่าเนี่ยฉันรักเธอนะฉันรักเธอรักสุดหัวใจรักนู่นรักนี่ เอางี้ผู้หญิงก็ต้องถามว่าเธอรักฉันจริงไหม ผู้ชายก็ตอบรักสิจ๊ะ ไม่ใช่รักตอนมาเอาฉันอย่างเดียวนะจ๊ะ ต้องรักฉันตลอดไปนะต้องอยู่กับฉันตลอดไปนะห้ามมีการเปลี่ยนแปลงนะ เธอห้ามเปลี่ยนแปลงนะต้องอยู่กับฉันตลอดไปผู้ชายก็บอกได้ไม่มีปัญหาเอางั้นถ้าเธอรักฉันจริงต้องพิสูจน์ความรักกับฉันหน่อยได้ไหม เอาแล้วผู้ชายก็ถามแล้วพิสูจน์ยังไงเธอ เอางี้วิธีการพิสูจน์ก็ง่ายมากเลยเอางี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะผู้หญิงก็ไปไปไปติดเตาเตาถ่าน เออไปติดเตาถ่าน ไปติดเตาถ่านเนี่ยนะครับก็ก็เอาถ่านเนี่ยนะครับมาวาง มาวางที่มาเนี่ยนะครับ มาวางมาวางมาวางทั้งสองสองสองทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยทั้งคนรักทั้งผัวทั้งคนที่เราชอบที่บอกว่ารักเราเนี่ยก็เอาถ่านมาวางเนี่ยบนบน นะครับ พอวางบนขาปั๊บเนี่ยนะครับ พอถ่านแล้วร้อนพอมาครับที่ฟังเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังคณะทำงานโค้ชในกลุ่มทางด่วนอาชีพเนี่ยนะครับก็ต้องถามท่านผู้ฟังนะครับว่า ลองคิดดูดิครับถ้าเอาถ่านร้อนๆมา มามาวางบนตักทั้งสองคนเนี่ย ทั้งผู้ชายและผู้หญิงที่ผู้ชายก็บอกรักกัน ผู้ชาย จะปัดถ่าน ให้ใครก่อน <laughs> คำถามง่ายๆนะครับแน่นอนฮะ มันก็ต้องปัดของผู้ชายก่อนถูกไหมเฮ้ยมันร้อนปัดก่อนนะครับนี่นะครับนี่คือเหตุผลที่ง่ายๆว่าถ้าถ้าถ้าผู้ชายบอกรักเรานี่นะถ้าเขาบอกรักเราแบบโอ้โหรักสุดติ่งกระดิ่งแมวเนี่ยนะครับ รักจนแบบสุดขาดดิ้นเนี่ยนะครับด้วยมีสติสมาธิแล้วก็ปัญญานะครับ แน่นอนครับเมื่อเมื่อถ้ามีฐานมาวางแบบนี้เนี่ยแน่นอนก็ต้องปัดให้ผู้หญิงก่อนครับ ต้องปัดให้คนรักก่อนครับอันนี้จำไว้เลยนะฮะ ใครที่ที่รักเมียรักภรรยาหรือมีคนรักใหม่ๆนี่อย่าลืมนะต้องต้องทำตรงนี้นะครับด้วยสัญชาตญาณต้องปัดของผู้หญิงของเราช่างมัน เออปัดให้ผู้หญิงก่อน ของเราช่างมันเพราะอะไรรู้ไหมที่เราต้องปัดให้ผู้หญิงก่อน เราเนี่ยนะครับมันมีมันมีครีมดีครับ เราเนี่ยมีครีม ซี ดับเบิลยู ครับเออ ปัดให้ผู้หญิงก่อนครับเพราะเดี๋ยวถ้าทิ้งไว้นานเนี่ยผิวก็จะไม่สวยผู้หญิงเนี่ยผิวผิวผิวเนี่ยนะครับไม่สวยไม่ได้ ผุพองลงมาแล้วก็เป็นแผลเป็นเนี่ยนะครับแน่นอนอ่ะมันอาจจะใช้ ซี ดับเบิลยู ทาก็ได้อยู่อ่ะแต่แต่ต้องปัดให้เขาก่อนเราต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยมีของดีนะครับของดีนี่หมายถึงว่าถึงแม้เราจะไม่มี ซี ดับเบิลยู ครีม ซี ดับเบิลยู ที่ป้องกันเอ่อเขาเรียกว่าความร้อนผุพองต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นนี่ได้พิสูจน์มาแล้วนะ แต่เราก็ต้องมีใจฮะ มีใจระลึกถึงเสมอเราต้องให้คนที่เรารักก่อนแน่นอนใครที่รักรักเขามากเราก็ต้องยอมสละได้ทุกสิ่ง นะครับถึงแม้ขนาดแม้กระทั่งชีวิตนี่ก็ต้องยอมนะบางทีนะต้องยอมแต่ว่าเวลาสละชีวิตเราก็ต้องดูด้วยว่ามันคุ้มค่ากับที่เราเราเราสละชีวิตไหม แต่ถ้าถ้ามันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราสละทั้งชีวิตให้กับคนที่เรารักอันนี้สละได้ครับ แต่ถ้ามันไม่คุ้มค่าอย่างเงี้ยมันมันเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ นะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นคนรักงอน ถึงกับสละชีวิตฆ่าตัวตายอย่างนี้มันก็เกินไปมันไม่คุ้ม เออถ้าเป็นช่วงเสี่ยงภัยหรือมีเหตุคับขันเอ่ออะไรนะครับสะพานทางด่วนเราเห็นมันจะลงมาแล้วเราเอาตัวไปรับเอออย่างนี้โอเคหรือเราเดินไปแล้วหม้อแปลงไฟฟ้าแถวหมู่บ้านสอยดาวหรือทุ่งขนานมันหล่นลงมา เออหรือไปนั่งใต้ต้นไม้ไปนั่งจูจีนะครับไปคุยกันไปขาย ซี ดับเบิลยู ไปขายอามารันไปขายกาแฟแพรวๆแล้วก็มันมีต้นไม้มันหักหรืออะไรมาเราเห็นปั๊บเนี่ยเราต้องรีบโดดค่อมก่อนเลยผู้หญิงคนที่เรารักที่ไปด้วยกันก่อนอาจจะภรรยาที่ไปด้วยกันก็ได้ เออต้องโดดค่อมก่อนแต่ก็มีบางคนนะ ไม่ได้รักแล้ว เออบางทีมันอยู่กันนานๆนี่มันก็บอกตายเป็นตาย เห็นมาปั๊บเออตายเลยส่งเลย